สรุปหนังสือมือใหม่มากอยากเล่นหุ้น ของภาววิทย์ กลิ่นประทุมหนังสือเล่มนี้อธิบายพื้นฐานการลงทุนหุ้นสำหรับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์โดยเน้น วิธีคิดที่ถูกต้องมากกว่าสูตรลับ 1. หุ้นคืออะไร หุ้นคือการเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนหนึ่ง ถ้าบริษัทเติบโตหุ้นก็มีค่ามากขึ้น การซื้อหุ้นคือการร่วมเป็นเจ้าของและเติบโตไปกับกิจการ 2. ทำไมต้องลงทุนหุ้น หุ้นสร้างความมั่งคั่งระยะยาวดีกว่าฝากเงิน ป้องกันเงินเฟ้อเพราะธุรกิจเติบโตตามเศรษฐกิจ ให้ผลตอบแทนสูงแต่มีความเสี่ยง 3. ความเข้าใจผิด หุ้นไม่ใช่การพนันแต่คือการลงทุนในธุรกิจจริง ไม่ใช่การรวยเร็วแต่คือการสร้างฐานะด้วยเวลาและวินัย การขาดทุนมักเกิดจากความโลภกลัวหรือไม่ศึกษา 4. หลักคิดการลงทุน มองหุ้นเป็นการถือธุรกิจไม่ใช่แค่ตัวเลขราคา เลือกหุ้นพื้นฐานดีที่มีอนาคต ซื้อเมื่อราคามูลค่าและถือระยะยาว ใช้เงินเย็นไม่เดือดร้อนหากราคาตก 5. วิธีเริ่มต้น เลือกกิจการที่เราเข้าใจใกล้ตัว ดูงบการเงินเบื้องต้น กำไรโตนี้ไม่สูงเกินไป เริ่มลงทุนเล็กๆ กระจายความเสี่ยง ฝึกอ่านฟังวิเคราะห์ธุรกิจต่อเนื่อง 6. สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง เล่นตามข่าวลือหรือเพื่อนบอก โลภหวังรวยเร็ว ขายเพราะตกใจเมื่อราคาลง ซื้อหุ้นโดยไม่เข้าใจธุรกิจ สรุปหุ้นคือเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งระยะยาวมือใหม่ ต้องเริ่มจากความเข้าใจว่า หุ้นการเป็นเจ้าของธุรกิจ ใช้เงินเย็นเลือกหุ้นพื้นฐานดีถือด้วยวินัยและไม่หวังรวยทางลัด